สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ ช่องของเรานะคะจะ พาคุณผู้ชมไปดูการ ทำคล้ายๆสารนะคะเพื่อเลี้ยง เหมืองนานะคะ ปีนี้ปี 2565 นะคะ การเลี้ยง เหมืองนานะคะ จะเป็นประเพณีของชาวกะเหรี่ยงทุกปีนะคะ ไม่ว่าเราจะทำนาที่บนดอยหรือข้างล่างนะคะ อาจจะมีการดัดแปลงไปนิดนึงนะคะ ว่า แต่ละรูปแบบอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าการทำการเลี้ยงก็ ยังคงวัฒนธรรมไว้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะดู การทำสาร ไว้ เพื่อที่จะถวายน้ำถวายกับข้าว ถวาย ของกินต่างๆนะคะ ในอดีตนะคะ เขาก็จะทำ แบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นบนดอยนะคะ เราก็จะใช้หมูหรือว่าใช้ ไก่นะคะในการเลี้ยงนะคะ แต่ของเรา เราเอามาดัดแปลงนะคะ เราไม่ใช้เนื้อสัตว์นะคะ เราจะใช้พวกขนมพวกกับข้าวที่เป็นเจนะคะ ปีนี้เป็นปีที่2นะคะ ที่เราได้เริ่มทำกันนะคะ ขอให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่า วิธีการทำอย่างไรนะคะ แล้วก็จะอธิบายเป็นช่วงเป็นช่วงนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มทำโครงไว้นะคะ
ปญโกดิไลปญบาเตเวโกมนีอ่ะ อีโนพะหรอ โนพะหรอ
เลิกตูไทย
ปีนี้ข้าวสวยมากเลยนะคะ แต่ว่ามันจะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ ปีนี้ ปีที่แล้วน้ำเยอะค่ะ แต่ว่า เราปลูกถี่ไปหน่อยนะคะ พวงมันจะไม่ใหญ่เหมือนปีนี้ค่ะ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แล้วก็จะทำโครงไว้นะคะ จะทำหลังคาค่ะ ก็จะทำคล้ายๆเป็นบันไดนะคะ เป็นขั้นเป็นขั้นนะคะ เรามุมหลังคาด้วยใบหญ้าเสร็จแล้วนะคะ นี้สำเร็จแล้วนะคะ ที่ไว้สำหรับถวาย ข้าวถวายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะ คลิปต่อไปจะมีวิธีการทำนะคะ การถวายเนาะไม่ใช่การทำนะ การถวายกับข้าวแล้วก็ ขนมต่างๆ แล้วก็มีน้ำนะคะ ค่ะนี่จะพาคุณผู้ชมมาทำอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของที่นานะคะ เมื่อกี้เป็น ที่เหมืองนะคะ จะทำคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าของที่ ในนานี่เขาจะไม่มุมหลังคานะคะ จะทำเหมือนกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนก็เหมือนกันนะคะ เราจะมีเสา4เสานะคะ แล้วก็ เริ่มทำโครงร่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้เริ่มเสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่มุงหลังคานะคะ ทำคล้ายๆ กันเลยนะคะ จุดที่ 2 นี่จะเป็นจุดที่เอาไว้ถวายน้ำเหมือนกันกับข้าวนะคะ แล้วก็ขนมนมเนยที่เราได้ถวายนะคะ จะเป็นการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มาดูแลนานะคะ อันแรกเมื่อกี้ขอบคุณเหมืองน้ำนะคะ ที่ทำให้ข้าวอุดมสมบูรณ์นะคะ ต่อไปเราจะขอจบการวิดีโอนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ จะเป็นการถวาย วิธีการถวายนะคะ ถ้าอยากรับชมรับฟังก็สามารถติดตามและ Subscribe ของเราได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ